ลุงจะให้ผมเคลียร์กับตำรวจก่อนหรือว่าลุงจะไปแล้วหรือยังไง
รับเลยรับเลย
ไม่กินลงลุงเหมือนกินจัดแหละตอนหน้า
เออแม่งแบบไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยวพี่ไป อีกสักรอบดูก่อนแต่กูว่ากูไม่ผิดแน่นอนอ่ะแบบที่เกิดขึ้น กูด้วยมันด่าคุยเลยอ่ะแล้วคุยเลยอ่ะอะไรเงี้ย
ซัดเลยไหมมี่ลมหน่อยเอาเนี่ยเออหน้าสอนอซัดเลยไหม
ก็ประเทศมันจะเลี้ยงไง
ไป
ไม่ไอ้จุกตอนที่กูโดนมันไล่อ่ะรถกูมึงยังเห็นกูปะกูโคตรไกลเลยตอนแรกที่กูเข้าไปช่วยแบบยังไม่กูยังไม่ช่วยมึงเลยอ่ะ ไม่กูกูขับไอ้นี่ไอ้สิบห้ากูโดนไล่ตั้งแต่ตอนแรกเลย แล้วมันก็บอกว่ากูเข้าไปช่วยมึงอยู่ดีมันก็เลยมันก็เลยจะจะจับกูเนี่ยมึงมึงว่ามันหลอนมันเล่นเป็นปะ
ประมาทมันโดนโดนมันโดนจับป่ะพี่โดน
โดนโดนปรับปะมันโดนประพฤติ
ไม่มันมาจับกูข้อหาไอ้นี่ช่วยไอ้จุก แป๊บนึงนะหูพี่
มันมันโดน
กูไม่เห็นอ่ะกูเมมอยู่ไงกูไม่ได้มองใคร แต่กูรู้ว่ามึงมาช่วยเอากูไม่เห็นพูดในวอย
ขับรถจะไปช่วยพี่อ่ะแต่ไม่ทันพี่โดนแดกก่อน
เออกูเมมอยู่ไง
ก่อกวนมันโดนสามสิบนาทีนี่
นี่นี่กูมึงรู้ป่ะกูอ่ะโดนไล่ได้ไงคือไอ้จุกอ่ะมันซุนจัดเลยป่ะแบบซุนโคตรๆเลยอ่ะแล้วกูก็อยู่ข้างบนอ่ะไอ้จุกมันอยู่ในรางน้ำใช่ป่ะกูเลยบอกว่าไอ้จุกมึงโดนไล่เหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เออ
กูก็เลยโดดลงไปหาโดดลงไปหามันเสร็จปุ๊บแต่กูอ่ะอยู่โคตรไกลเหี้ยจุกเลยเว้ยแต่มันมีตำรวจคนหนึ่งอ่ะชื่อกาโต้อ่ะมันเห็นว่ากูอ่ะ ขับมาแต่คือมันมันกูยังไม่ได้เข้าไปช่วยจุกเลยนะแบบโคตรไกลอ่ะแม่งก็ถอนมาจากมา ถอดใจจุกอ่ะมาหากูเลยเว้ยขับมาหากูเลยแล้วก็มายิงกูอยู่งั้นอ่ะยิงกูทั้งนั้นที่กูอ่ะยังไม่ได้ไปช่วยจุกเลยมึงเห็นไหมจุกที่กูบอกว่ามึงกินยาเลยคือกูยังไม่ได้เข้าไปหามึงเลยใช่ไหมเพราะกูเข้าไปไม่ได้มันมีตำรวจคนนึงอ่ะขับไล่ยิงกู กูก็เลยกูก็เลยแบบ ขับหนีมันก่อนอ่ะแต่กูก็ยังไม่ได้ช่วยมึงนะจนมึงแบบซุนแบบไม่ไหวแล้วอ่ะที่มึงจะเกมแล้วอ่ะกูเลยพยายามขับเข้าไปหามึงเลยทีเนี้ยแล้วแล้วมึงก็โดนจับไปแล้วก็กูก็ช่วยมึงไม่ได้แล้วกูเลยขับออกมาอีกมาขับตามกูมาอีกแล้วมันก็บอกว่ากูอ่ะ สุดท้ายอ่ะกูก็ขับไปช่วยอยู่ดีมันก็เลยจับกูแล้วกูบอกเฮ้ยมึงเล่นเป็นปะเนี่ยไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนปะเนี่ยมึงเล่นอะไรเนี่ยเข้าใจปะอะไรแบบเนี้ยที่กูกูด่ามันนะแบบกูหัวเสียแบบเอ้ยอยู่ๆมันมาตามแบบนี้ได้ไงทั้งๆที่กูยังไม่ได้เข้าไปก่อกวนหรือแบบไอ้นี่เลยแบบให้การช่วยเหลือช่วยเหลือมึงเลยอะไรแบบเนี้ยใช่ปะสักพักมันก็บอกว่าเอ้ยสุดท้ายก็ก็ช่วยอยู่ดีป่ะครับผมจำได้ว่าเป็น เจ เค ผมเห็นเพื่อนคุณใส่ชุด เจ เค ผม ส่วนคุณก็ เจ เค ก็ ช่วยกันอยู่ดีป่ะครับสักพักกูบอกว่าเอ้ยยังปัญญาอ่อนมาแล้วมึงเล่นที่อะไรไอ้สัตว์แล้วมันก็กูก็ไล่คุยมันมันก็บอกว่าแล้วคุยเลยอ่ะแล้วคุยเลยอ่ะแล้วคุยเลยอ่ะ
อันนี้เด้งนะอันนี้คืออาการคนเด้งนะ
คือมันแบบก็กวนตีนเลยมัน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 บอกมันบอกว่ามันบอกว่าไอ้กูพูดดีๆใช่ไหมบอกไอ้กูพูดดีๆได้ไหมครับแต่เสียงมันอ่ะเอ้ยพูดดีๆได้ป่ะอะไรเงี้ยมึงเข้าใจป่ะกูกูก็หลอนหลอกอ่ะก็กวนตีน ไอ้
บอมเด้งสวนมึงอ่ะเอาง่ายๆอ่ะต้องตัว
อ่ะผมถามลุงในฐานะคนกลางแบบนี้เล่นได้ป่ะ
ไม่ได้เดมันมันถามว่ามันมันอ่ะสมมติว่ายกตัวอย่างอ่ะถ้ากูหมั่นไส้พวกมึงใช่ป่ะกูเจอเคสเนี่ยเจอเคส
เออ
เจอเคสกูช่วยอ่ากูตามไล่เคสอยู่ใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยกูแวะเติมน้ำมันแล้วกูเจอ เจ เค อย่างเงี้ยกูจับแม่งเลยข้อหาว่า
เออ เออใช่
มึงกำลังไปช่วยอย่างเงี้ย
อ่าใช่
เออ
ใช่
มัน
โคตรงงอ่ะแล้วมันมันก็เถียงผมอ่ะแบบมันก็ไม่ฟังผมเลยนะมันก็แค่คิดว่าผมมาหยุดอยู่แบบจะให้คือสุดท้ายก็ไปช่วยจุกอยู่ดีมันพูดอย่างเงี้ย
อืม
คือแบบงงจัด โอ้แบบงงแบบงงมากเลยอะตอนที่ผมก็รู้อยู่แล้วว่าผมก็เป็นผมก็ผมก็คิดว่าตำรวจมันทำแบบนี้ไม่ได้หรอกผมก็พยายามบอกมันดีๆอะแต่เหมือนมันจะไม่ฟังผมก็เลยแบบผมก็เลยขึ้นเลยสักพักก็ซัดฝีปากกันเลย มันแบบไม่ make sense เลยอะที่มันเล่นอะแบบมันโคตรแบบกวนตีนอะมันเรียกว่ากวนตีน
เอาค้างสัตว์
Connected. User entered your channel.
ไอ้เหี้ยตีน่าจะดู TikTok อยู่
พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย
ต่อไปเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นผู้หญิง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย อย่างนี้เลยเหรอ จับเหมือนหมาเลยอ่ะ <laughs> กลัว เอ้ยน่ารักขอมือหน่อย เนี่ยให้มือปะให้มือปะ ให้มืออยู่ในปากมันไหมไอ้เหี้ย โอ้โห สุดยอด The best
เห็นป่ะผมก็ผมก็ไม่ได้อ่านป่ะดูเจตนาผมดิเห็นป่ะเห็นเจตนาผมป่ะเห็นเจตนาผมป่ะคือผมยังไม่ได้แบบเข้าไปให้การช่วยเหลือหรืออะไรเลยอันเนี้ยอ่ะดูนะเนี่ยดูเด็กไกลป่ะไกลป่ะอันนี้คือไกลไหมนี่ดูคันนี้ดิไกลไหมอ่ะคุณดูอันนี้ไกลไหมอ่ะถามก่อนเอาแบบความ make sense ก่อนอันนี้คือคือจะเรียกจังหวะมาช่วยไม่ได้นะอันนี้จังหวะมาช่วยไม่ได้นะเพราะว่าพอเผินลงมาแล้วคือเขาก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมคือรถอะไรอ่ะแบบวิเดียวอ่ะอ่ะเนี่ยปุ๊บผมไม่ได้เข้าไปเลยนี่คือวิหนึ่งที่ผมโดดลงมานะแล้วผมไม่ได้มีเจตนาขับต่อด้วยนะดูเป็นไงนี่ไกลปะไกลปะมึงดูอ่ะไกลปะอ่ะมึงดูไกลปะอ่ะอ่ะมึงดูมันเล่นเนี่ยอ่ะอ่ะอันนี้อันนี้ไม่ต้องเข้าข้างผมนะวิธีเล่นตำรวจอ่ะคือไม่ต้องเข้าข้างผมนะไกลไหมอ่ะนี่ผมดูผมก็ยังทิ้งระยะอยู่นะอ่ะดูอ่ะไกลไหมนี่ไกลไหมอันนี้ไกลไหมดูดูมันเล่นดิ
เสียบูมันขับขับขับบล็อกกูเลยว่ะ
ดูดิ
มึงกินยายังไอ้จุก
อ่ะดูดิอ่ะดูอ่ะแต่ยิงอ่ะยิงผมก็ผมเข้าใจว่าตรงเนี้ยมันสกัดอันนี้คือไอ้จุกมันไม่ไหวแล้วเว้ยผมก็เลยแบบจะช่วยแต่ถ้ามันไล่ผมตอนเนี้ยผมมาเข้าใจคือผมมาเข้าใจถ้ามันไล่ผมตั้งแต่ตอนเนี้ยผมเข้าใจเว้ยแต่ถ้ามันบอกว่าเนี่ยคุณกำลังจะให้การช่วยเหลือแล้วจับผมเนี่ยผมเข้าใจแต่คือผมก็เริ่มงงแล้ว
ผมไหมครับ
เนี่ย
ตีมีความสุข
แต่ผมงงมากแล้วว่ามึงเล่นอะไรวะ
เซิร์กดูทรงหัวร้อน
อ้าวคุณตำรวจยิงผมทำไมครับเนี่ย
มันมันไม่ได้ปะวะมันเล่นอยากรู้ว่ามันเล่นได้ไหม
ไม่แล้วผมยังไม่อยู่ใกล้เพื่อนเลยนะคืออยู่โคตรไกลนะ
แล้วรถก็ยังไม่ลงด้วยนะ
คุณตำรวจมั่วเปล่าไม่ตอนไหนครับ
เมื่อกี้ไงแล้วเมื่อกี้เราขับเข้าไปช่วยเราเข้าขับเข้าไปหาเพื่อน
ดูดูมันขึ้นเสียงใส่ผมก่อนนะ
ไล่ผมนานแล้วอะแบบไล่โคตรนานอะไล่ทำไมอะมันเล่นได้ด้วยเหรอแบบเนี้ย
อ้าวได้เลยครับก็ผม
ดูดูดูเสียงมันดิ
มันมันโคตรไกลเลยนะแบบโคตรของโคตรไกลเลยนะ
เพื่อนเพื่อนคุณก็อยู่ข้างหน้าผมก็แค่กันไม่ให้คุณเข้าไป
ไม่แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นเพื่อนผมอะ
อ้าวก็แลมโบดำเพื่อนคุณใส่เสื้อ เจ เค ผมไม่รู้ได้ไง
อ่ะแล้วก็คือผมยังอยู่แบบโคตรไกลแบบโคตรของโคตรไกลยังเข้าไปหาเขาไม่ได้เลย
ไม่ไม่สุดท้ายคุณก็ขับวนไปหาเขาอยู่ดีแล้ว
ดูดูมันตอบดิ
อ่ะแล้วคือมันมันมันเล่นแบบว่าอย่างนี้ได้ด้วยเหรอทั้งที่ผมก็ยังไม่ได้ก่อกวนตั้งแต่แรกอะนะคือถ้าผมไปช่วยตั้งไม่คือฟังดิฟังดิอย่ามีโก้ดิฟังก่อนดิ
ไม่ไม่ผมไม่ได้อีโก้ครับสุดท้ายคุณก็เข้าไปอยู่ดีผมผมเปิด
ไม่แล้วก็ใช่ไง
ก็ไม่ได้ยิงเราอยู่ดี
คือถ้าสมมติว่าเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วตามผมเนี่ยผมโอเคผมไม่ว่าอะไรเลยแต่คือตอนคือผมยังไม่ได้เข้าไปหาเขาไงแล้วคุณมาไล่ยิงผมตั้งแต่แรกคืออะไรยังไม่เข้าปะคือยังไม่ได้เข้าไปตอนแรกปะ
ไม่แต่สุดท้ายคุณก็อยู่บริเวณตรงนั้นอยู่ดีคุณก็จะเข้าไปอยู่ดีไงครับ
คือผมไม่ได้เข้าไปครับตอนแรกอ่ะ
ไม่แล้วแล้วเราขับวนอยู่ตรงนี้ขับวนสองสามรอบเพื่อนเราไป
ผมผ่านมาครับตอนแรกอ่ะคือคุณอ่ะไล่ผม
อ้าวเนี่ยต่อให้ผมขับวนตรงนี้แล้วเพื่อนไปตรงนู้นมึงก็จับกูไม่ได้ปะวะคือถ้าตามจริงๆแล้วกูก็สามารถจอดอยู่ตรงนี้ได้แล้วทั้งที่จุกมันไปเหินระเบิดแล้วอ่ะมึงก็ต้องมึงก็ต้องไปช่วยเคสปะวะไม่ใช่มามาขับสเกลกูอ่ะ
จะเข้าไปอยู่ดีไงครับ
คือผมไม่ได้เข้าไปครับ ตอนแรกอ่ะ
ไม่แล้วแล้วเราขับวนอยู่ตรงนี้ขับวนสองสามรอบเพื่อนเราไป
ผมผ่านมาครับ ตอนแรกอ่ะคือคุณอ่ะไล่ผมตั้งแต่แรกแล้ว อย่ามามั่ว
ไม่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 ฟังฟังผมนะ
ดู ฟังเฮียอะไรสัตว์
อ้าว
อ่ะฟังเหี้ยอะไร
พูดดีๆไม่เป็นเหรอพูดดีๆไม่เป็นเหรอ
ก็มึงมึงเล่นปัญญาอ่อนไม่สัตว์อันเนี้ย
ปัญญาอ่อนอะไรครับ
เนี่ยเมื่ออันเนี้ยคือคือกลัวไม่เถียงกับมันแล้วเพราะกูรู้แล้วว่าไอ้นี่ไม่มีสมองเข้าใจปะคือจังหวะนี้กูก็สวมบทบาทลากลากวิญญาณแล้วคือกูต้องการจะกระทืบแม่งแล้ว
ไอ้เฮีย
ต้องเข้าใจด้วยนะ
อุ้ย
คือ
เย็ดแม่
นี่เล่นผิดตรงไหน
เหี้ย
คุณตำรวจครับคือคุณตำรวจ
นี่ผมก็ผมก็พยายามสงบสติอารมณ์นะตอนนี้คือผมก็พยายามสงบสติอารมณ์แล้วก็ไปคุยกับเพื่อนตำรวจสมาคมเพื่อนตำรวจเพราะว่าผมไม่ต้องการคุยกับคนนี้ละ
ผมอะอยู่เนี่ยอีกคนนึงอะ
เหี้ย
ผมอะอยู่โคตรไกลเลยตอนแรกอะแบบไกลโคตรๆเลย
โยไกลโยโคตรไกล
ดูไม่อยู่ปากดูดิคุยกับมึงไอ้สัตว์กูปากไอ้เหี้ย
ก็ร้อนทำไมนะผมก็คุย
เอากูร้องกับมึงแล้วมึงคุยอะไรปะล่ะ
เอาแล้วพูดดีๆไม่เป็นนะ
เอากูพูดไม่ดีกับมึงอะ
ไม่
เอาแล้วทำไมอะ
เหี้ย
กับมึงด้วยอะ
แล้วจะร้อนทำไมครับ
เอาแล้วคุยอะไรอะ
อ่ะมันก็ตีนปะ
แล้วคุยอะไรครับ
เอามาดิครับ
เนี่ยมันมันก็ตีนปะอ่ะมึงว่ามันมันเล่นเป็นปะวะอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบไม่มีเสียงดีกว่าจะได้ไม่แบบเอาแบบว่าเป็นแบบภาพเลยดีกว่าอ่ะอ่ะเอาแบบไม่มีเสียงดีกว่าไม่เข้าข้างใครนะนี่จุดเกิดเหตุเกิดแรกกูโดดมาปั๊บปั๊บนี่ถือว่าให้การช่วยเหลือยังกูจอดนิ่งกูไม่ขับตามกูหันหัวออกแล้วกูจอดกูไม่ได้ขับตามด้วยอ้าวนี่ก็คือเท่ากับว่ากูก็ให้ความร่วมมือแล้วเนาะถ้าตามหลักความเป็นจริงกูก็คือให้ความร่วมมือแล้วก็คือกูกูไม่ได้ขับขับเข้าไปละแล้วแล้วแล้วลูกพี่เขายิงกูล้อกูไหมวะเนี่ยอันนี้คือพี่ลูกพี่เขายิงล้อกูไหมอ่ะจริงไหมอ่ะจริงไหมอันนี้คุณตำอ่ะจริงไหมถ้าเล่นในฐานะคนตำรวจนี่ผมไม่ได้อยู่แถวตเคสด้วยแล้วยิงล้อผมทำไมจริงไหมอ่ะเคสเคสไปไหนแล้วกาโต้ฮะคุณกาโต้ไปไหนแล้วครับเคสอ่ะแล้วกูอยู่ไหนเนี่ยมึงดูเคสยังไม่เห็นเลยดูดิเห็นเคสปะคนดูอ่ะไกลไหมอันนี้คือเรียกว่าไกลไหมถ้าถ้าถ้ามึงบอกว่าไม่ไกลนี่คือคือว่ามึงน่าจะเล่นคนคนละเซิร์ฟกับกูแล้วอ่ะอ่ะดูอ่ะมึงว่ามันหลอนยาปะอ่ะนี่ผมก็ไม่ได้ขับคลีมเข้าไปด้วยนะผมก็เออเนี่ยแล้วผมก็ขับไม่ได้ดูหลังด้วยเข้าใจปะคือผมอะมีได้มีเจตนาจะช่วยแล้วตอนนี้เพราะว่าเพราะว่าเหมือนเหมือนแบบรู้สึกว่ามันช่วยยากแล้วเพราะว่าไอ้คันเนี้ยมันเล่นแบบเนี้ยกูเลยรู้สึกว่าเอ้ยกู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 ว่าน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยกูเลยแบบขับไปอ่ะแต่กูก็ว่าเอ้ยไอ้ที่นี่ยังตามกูอีกเหรอวะเข้าใจปะคือความรู้สึกผมก็จะบอกมันไม่ยังตามผมอยู่อีกเหรอวะดูดิเห็นปะดูดิแต่ตอนเนี้ยผมอะตั้งใจจะช่วยแล้วแต่ถ้าตำรวจมันตามผมตอนเนี้ยนะหมายถึงว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ไม่มีอ่ะแล้วตามผมตั้งแต่ตอนเนี้ยผมเข้าใจได้เข้าใจว่าผมเข้าใจได้อันนี้คือผมเข้าใจได้เลยเว้ยแต่ไม่ใช่แบบนี้เว้ยไม่ใช่แบบมึงดูดิดูมันดูมันเล่นดิมึงดูมันเล่นดิ
นี่อะไรเนี่ย นี่เล่นอะไรเนี่ย
หุยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
เอาเอาเอาแบบจริงๆจังๆอ่ะอ่ะดูเนาะอ่ะดูดิอ่ะงงปะแล้วพอพยายามอธิบายเนี่ยถ้าตอนเนี้ยเขาบอกว่าเออช่วยออกจากพื้นที่ด้วยนะ แบบพูดจาแบบดีๆอะช่วยออกจากพื้นที่ผมก็ไม่อะไรนะเว้ยผมไม่ได้อะไรเลย แต่มันจะจับกูให้ได้ก็อยากกูเลยกูเลยร้อนเนี่ย มันจะจับสุดท้ายแล้วกูก็โดนจับจนได้ดูนะดูสุดท้ายมันก็ไม่ได้ปล่อยกูไปนะเนอะ
โอ้โห
เห็นปะดูมันก็ดูมาอ่ะดูนะอ่ะดูมาดูนะอ่ะมึงดูนะอ่ะมึงดูนะอ่ะดูนะอ่ะดูเนี่ยอ่ะอ่ะดูนะอ่ะดิอ่ะโอเค ถือว่าอันนี้ผมคิดถูกละคิดว่าอันนี้อันนี้แบบผมคิดถูกไหมถ้าถ้าผมถ้าผมผิดผมจะไปขอโทษตำรวจได้อะถ้าผมผิดอะผมขอโทษตำรวจได้อะแชทช่วยช่วยช่วยอ่ะดูวิเคราะห์เหตุการณ์ดิว่าผมผมควรจะขอโทษหรือว่าผมควรจะกระทืบแม่งดีไอ้เหี้ยกาโต้เนี่ยอืมอันนี้คือในเหตุการณ์ตั้งแต่แรกเลย
เงินคืนมาไอ้สัตว์
อืม
ไม่ดีละไอ้เหี้ย
ถือแม่ง จบ แต่ผมเดือดคนเดียวอะดิ เพื่อนมันมันไม่ได้อยู่จุดผมมันก็อาจจะ เดี๋ยวว่ากันหน้าสอนอแล้วกันเฮียกูเล่นตามน้ำอ่ะแม่งพูดจาแบบหมาไม่แดกเฮียกระทืบบางคนเดียวเว้ยผมกับตำรวจคนอื่นผมเฉยๆมาก แบบว่ากับตำรวจคนอื่นเขาเล่นน่ารักผมก็ไม่ไม่อะไรเว้ยแบบว่าอันนี้ต้องแบบว่าเป็นส่วนตัวนะแต่ถ้าแต่สุดท้ายก็มันก็ต้องช่วยกันอยู่ดีอะผมเข้าใจหน่วยงานเดียวกันอะถ้าไอ้แล้วมันก็ต้องช่วยอยู่ดีอะแต่คือไอ้นี่แบบคนตีนจัดอะให้ควยกูด้วยเล่นเล่นก็หมาด้วย แล้วมันรู้ได้ไงว่าพี่อยู่ เจ เค ตอนจังหวะที่เหพี่เหินลงมาเอาจริงๆอ่ะมันมันต้องไม่ได้ตั้งแต่แรกเว้ยมันต้องดูเจตนาผมเว้ยว่าผมอ่ะเข้าทิ่มไปหาจุกเลยไหมแต่คือผมจอดรถไง เข้าใจว่าว่าผมอ่ะรู้อยู่แล้วว่าถ้าผมไปทิ่มไปตอนนั้นอ่ะคือผมผิด ผมก็จอดรถเพื่อดูสถานการณ์ดูลาดราวก่อนเว้ยมันไอ้เหี้ยเข้าใจปะผู้เล่นผู้เล่นที่เล่นเกมเล่นมานานอ่ะมันมันจะมีการ
เหี้ย
การเล่นที่มันแบบรอบคอบ ไม่ใช่ถอดสมองเล่นอ่ะ คือตอนแรกผมก็ต้องแบบคิดก่อนนะว่าผมจะช่วยจุกยังไงอ่ะ ซึ่งเจตนาผมก็คงไม่ได้แบบ แล้วมันเป็นเว็บแรกที่ผมเห็นไอ้จุกโดนไล่ด้วยเว้ย ไม่มันพูดไม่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 กูกูก็พยายามใจเย็นแล้วก็ไม่คุยกับตำรวจอีกคนนะแม่งก็แม่งก็แหลมมาเข้าใจปะคือมึงไม่ฟังอ่ะแบบมึงแบบไม่ฟังอ่ะคือถ้ามึงเจรจาไม่ได้มึงก็ให้ตำรวจอีกคนเจรจาดิ